นิดเดียว
นิดเดียวเดินได้เนาะ
เดียวกว่าเดินแบบ
แต่แต่แม่จะคลอดแล้วนะ
โอเค
ยังสองเดือนอีกสองเดือน
อ๋อ
ได้
โอเค
อ่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่แพทขา
สวัสดี
สอง
นี่
สองเดือนแล้วก็เราต้องอีกสองเดือนใกล้คลอดแล้วค่ะคุณพี่แม่
ค่ะ
คุณแม่
ลูกชอบทำงานค่ะ
โอ้
ลูกชอบร้องเพลง
แสดงว่า เธอแข็งแกร่งมาก
ลูกส่งมาทางไหนลูกส่งมาบอกเราทางไหนพี่แพท
เขาก็ดุกดิกดุกดิกเวลาเราร้องเพลง
เขาจะเขาจะ enjoy
น่าจะหน่อยน่าจะชินแล้วคือถ้าวันไหน
เออ
เวลาที่จะได้ขึ้นเวทีประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านเขาก็จะดิ้นเหมือนเป็นเวลาที่แบบปกติต้องเต้นกับแม่
ซึ่งพี่แพทก็ยังรับงานแบบปกติมาก
เดือนนี้เหลือแค่สองงานนะคะเราก็หยุดแล้ว
ๆโอ้
ก็คือจบ
แต่ว่าก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าเหมือนแบบในคอนเสิร์ตเราก็ยังกระโดดยังแบบอะไรเต็ม
แล้ว
เดี๋ยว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 
ที่แบบ
ให้เพื่อน
ไม่
เหมือนไม่ใช่คนท้อง
คอนเสิร์ต
เราตกลงกับที่ที่วงไว้ว่าจะไม่กระโดดแนวตั้ง
ฮะ
อ๋อ
เราเต้นข้างๆเอา
อ๋อ
ซ้ายขวาเอา
แล้วแล้วเวลาจริงทำได้ไหม
ได้
เพื่อนเพื่อนว่ายังไงบ้างเพื่อนเพื่อนว่ายังไงคะพอเห็น
ลืมตัวบ้าง
step เขาบนเวที
เพื่อนๆก็จะคอยดูครับ
ใจครับ
อ่า
แล้วก็จะมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้กระโดดนะ
อ่า แบบว่ามามาเตือนหลังจากที่เขาทำไปแล้ว
ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆจริงๆแพทย์ปรึกษาคุณหมอตลอดอยู่แล้วค่ะแล้วคุณหมอก็เขาพูดประมาณว่าอะไรที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้
อ๋อ ก็ครับครับ
ทำต่อได้ยกเว้นว่าแบบเหมือนเป็นแบบกระแทก contact exercise อะไรเงี้ยให้หยุด
ครับ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำทำเหมือนเดิมนี่เราก็เราก็ไม่กระโดดเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
มันมีลืมตัวใช่ไหมพี่แพทเวลาแบบมันแบบ
สนุก
มัน energy เราไปแล้วมันก็เลยกระโดดอะไรอย่างเงี้ย
ลืมลืม ยอมรับเลย
confirm การันตี
คือทุกคนคะนักกีฬาที่เขาวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาวิ่งกันจนคลอดเลยนะ
อ่า
โอ้
ใช่
ซึ่งพี่แพทก็จะร้องเพลงทุกท่อน
ตอนแรกจะทำอย่างนั้นที่พี่ห้ามไว้
หรอ
บอกว่าอย่าอย่าให้
คือกลายเป็นว่าเพื่อนๆในวงห่วงเขามากกว่าว่าเออต้องหยุดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะตอนแรกจริงๆเนี่ย เรากำหนดคลอดสิ้นปีพอดี
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเขาดาวเลยไหม
เออ
รับงานเขาดาวที่โรงพยาบาลเลย
ก็คือบน
พอ
ไหม
เวทีเลย
พอก่อนแต่แต่เริ่มสังเกตว่าแบบแฟนเพลงอะไรเงี้ยเขาจะตื่นเต้นแทนเราเยอะก็เลยคิดว่าประมาณนี้แหละกำลังกำลังดีเดี๋ยวเขาจะแบบเขาจะตื่นเต้นเกิน
เออ ห่วงมาก
แล้ว
อะไร
พี่ๆในวงก็คือแบบว่า คอยแบบจับตามองเลยไหมครับตอนโชว์บนเวทีชั่วโมงกว่า
เบา
เอาจริงเหมือนท้องทั้งวงอ่ะบางทีอ่ะ คือตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก moment แรกที่แพทแบบผลตรวจใช่ป่ะแล้วขึ้นมาท้องอ่ะก็คือ
เออ
คนแรกที่บอกถัดจากแฟนอ่ะ
ๆค่ะ
อ่า
คือวง
ค่ะ
อ่า
เออ
เพราะว่าต้องวางแผนทุกอย่างร่วมกันจนตอนนี้รู้สึกว่างงไปหมดแล้วว่าครอบครัวฉันมีใครบ้าง แบบมันท้องทั้งวงเลยค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าพอทองนี่คือเหมือนงานก็มาเยอะช่วงเราท้องเหมือนกันนะพี่แพทนะ
โอ้ งงมาก
ก็ ก็ดีแล้วค่ะลูกพางานมาด้วยค่ะใช่
คิดว่าพอพออีกสองเดือนก็คือใกล้ใกล้จะหยุดแล้วถูกไหมครับ
ก็สิ้นเดือนนี้หยุดละค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็อีกสองเดือนคือแผนแผนเป็นข้อธรรมชาติค่ะก็ก็แผนคุณหมอบอกว่าสิบวันสุดท้ายของธันวาก็เตรียมตัวไว้
ก็คือเลย
อ่า
แต่
แล้วก็
แล้วก็คือเบรกยังไง
แล้วแม่จะพักแม่คุณแม่จะพักกี่กี่วันดีคะ
โอ้โหทุกวัน
น้องเพื่อน
ยังยังไง
รับงาน แรกไปแล้ว
เดือน
เมื่อไหร่
เดือนไหนคะ
ไหนคะ
ปลายมกราค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ก็คือไม่ถึงเดือนด้วย
อันนี้เราไป อันนี้เราไปคลอดหรือว่าเราไปให้น้ำเกลือ
<laughs>
แต่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าทำไมมันไส้ขนาดนี้
คือคือแพทก็ถามคุณหมอนะคือด้วยความ
เออ
ค่ะ
ที่งานนี้เป็นงานที่ปลายปีปกติอะ
เพื่อนแบบไอ้นี่ละ
เหมือนปลายปีมันจะเป็นช่วง festival ใหญ่ๆแล้วปี
เออ
เออ
นี้เราจะไม่ได้ขึ้นเลย
อ่าถูกต้อง
เออ
ทีเนี้ยปลายเดือนมกราเนี่ยค่ะจะมีงาน Rock Mountain
ใช่
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็ถามมาเขาก็ถามแบบให้คือถามมาเผื่อเราปฏิเสธแหละ
เราไปกับหมอด้วย
ว่าจะไปไหมนี่ก็ปรึกษากันไปกันมาเขาบอกเดี๋ยวแพทถามหมอแป๊บ <laughs> ถามคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า แพทเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงดีและถ้าคุณคลอดธรรมชาติจริงๆอ่ะน่าจะไหว
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยาก challenge ตัวเองด้วยว่า
ฉันไหวจริงไหม
จะได้ in shape กลับมาให้เร็วที่สุดด้วย
อืม
แล้วก็ต้อง ต้องฝึกซ้อมสามีให้ดูแลลูกให้หน่อยนะสักวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
พอพอเขาบอกว่าบอกเพื่อนๆในวงว่าเขาจะหยุดแค่ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเพื่อนๆช็อกไหมคะ
เรารู้สึกยังไงอะคะ
เพื่อนๆที่ว่าไงบ้าง
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ เพื่อนบอกว่าจะดีเหรอ
ปรึกษากันเยอะนะตอนนั้นว่าจะเอาไม่เอาเนาะ
ก็เพราะจริงๆตอนแรกเรากะว่าจะให้แพทพักนานกว่านี้ครับแต่พอดี
ค่ะ
อืม
มีงานใหญ่อันนี้เข้ามาพอดีแล้วก็แบบ เอาไงล่ะ
อ่า
พอแพทบอกว่าได้ก็
เอาสิ
เอาเอามามามา
เออ
ก็เราต้องเตรียมการหลังบ้านแบบผู้จัดการผู้จัดการก็ต้องถือกระเป๋าปั๊มนมปั๊มนม้
เยอะหน่อย โอ
อะไร
คือลูกฝากคุณสามีแต่ตัวเองนี่ต้องฝากเพื่อนๆเนี่ย
ตัวเองก็
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รับเยอะหรอกค่ะคือหมายถึงว่ามกราก็คือมีแค่นั้นแล้วก็เดือนถัดไปก็ก็ยังรับน้อยอยู่อะไร
อ่า
อ๋อ
อ่
เงี้ย
แต่ว่าถ้า test
า
ที่ Rock Mountain เสร็จปุ๊บก็แข็งแรงดี
test ระบบเขาเรียกว่า
อ่า
test ระบบ
ก็น่าจะก็น่าจะรับต่อ
แล้วยังไงต่อ
ก็ลุยได้นะ
ภูมิใจในตัวเพื่อนไหมคะที่ว่าแบบ
ภูมิใจภูมิใจมาก ภูมิใจเกินไปบางทีก็แบบน้อยกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร
มหัศจรรย์ เออ
เพื่อนอยากให้เพื่อนพักแต่ว่าก็
เพื่อนไม่ว่าเพื่อนไม่ว่า
เออ
มีเรียนสุดแม่
พี่แพทคือทางทางทางเราแข็งแรงมันถึงขั้นที่แบบว่าเราแบบว่า ไม่ energy ไม่ drop ไม่ยมไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยอ่ะ
คือมีแค่ช่วงสามเดือนแรกค่ะที่แบบก็แพ้ท้องนิดหน่อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยคือคลื่นไส้นิดหน่อยแล้วก็พยายามออกกำลังกาย เกือบทุกวันเลยค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ยังเล่นโยคะตีลังกาอยู่เลยก็จะมี
เออ
จะมีแฟนเพลงมากังวลแทนบ้างแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้อง
น่ะ
ไม่ต้องห่วง
ห่วงเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาแบบฝึกสอนอย่างดีแล้วก็ตั้งใจว่าเพื่อให้ร่างกายคุณแม่แข็งแรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพวกหนูจะได้สบายใจ
สบายใจแล้ว
อ่าเพราะว่าล่าสุดเห็น challenge ตัวเองกับการไปเดินแบบ
ใช
เอ่อ
คือวันนั้นน่ะ เพื่อนคือชอนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนแพทตั้งแต่มหาลัยอยู่แล้วค่ะแล้วก็เขาก็ถามว่าปีเนี้ยเขาก็จะยังทำธีมเดิมก็คือ
ครับ
diversity คือความหลากหลาย เขาก็ถามว่าแม่เดินไหม นี่ก็บอกว่าเดินได้เหรอแกหมายถึงว่าโอเคใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ represent ด้วยว่า คนท้องหรือคนเป็นแม่ไม่ใช่คนป่วย
อืม
แล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ได้ ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากจะเชียร์ cheer up แม่ทุกคนแหละเพราะหลายคนพอท้องแล้วก็จะแบบอยู่บ้านหรือว่า
อืม
นอนซมหรือว่า
คิดว่าต้องอยู่เฉย
คิดว่าต้องอยู่เฉยๆหรือว่าปล่อยให้ตัวเองแบบ เราก็รู้สึกแย่คือแพทเองอ่ะก็ยังรู้สึกเลยนะว่าแบบเราเคยผอมเราเคยอะไรเงี้ยเรามีมีมีพุงขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็เลยสู่การที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรอ่ะมันช่วยได้มากๆเลย ก็อยากจะเชียร์แม่ๆทุกคนว่าแบบลุกขึ้นมาทำสวยออกกำลังกายกันค่ะอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าสังคมเขาจะว่ายังไงเราเราสุขภาพดีสุขภาพจิตดีไว้อะไรเงี้ย
อย่างอย่างเพื่อนๆอยากรู้ว่าเพื่อนๆเตรียมรับอะไร
แล้วขวัญหลานยังไงคะ
รับขวัญหลานยังไงบ้างแต่ละคน
อ้าวมา
เอาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นกี่หน่วยกี่หลักเนี่ย
ได้รีบถ่ายรีบถ่ายหรือยัง
นี่ไงนี่ไงเขาทำงานขนาดนี้ละ
ตอนนี้ตอนนี้เงินวงเป็นเท่าไหร่นะคะ
เออ
มาถามตรงนี้
ยังไงดีครับ
เริ่มเริ่มไม่หล่อแล้วครับตอนนี้
ๆช่วงนี้ทองขึ้นด้วยเออ
เตรียมไป เอ อ สักสองสามบาทเนาะให้หลานเนาะ
ก็ ก็เดี๋ยวไปดูครับตอนน้องออกมา
อ๋อก็คือจะรอดูน้ำหนักหลานให้ตามน้ำหนักหลาน
เออแล้ว
อุ้ย
ได้
หลาน
ใช่
โอ้โห
เป็นเป็นกิโลนะคะ
โอ้โห
โหดมากโหดมาก
โหดมาก
ก็มีเล่นเกมทายอะไรกับเพื่อนไหมคะมีอะไรไหม
เคยทายไป
เออ
ใช่ใช่
แล้วปรากฏว่า
ตอนนั้นถูกหรือผิดกันนะ จำไม่ได้ละ จำไม่ได้แล้วนานแล้วทายกันมานานแล้วแล้ว
นานแล้วจำไม่ได้
ทายเพศหลาน
ไม่ไม่ได้เล่นอะไรใช่ใช่หลานสาวค่ะหลานสาวลูกสาว
มีชื่ออะไรเรียบร้อย
เรียบร้อย
คือถ้ากลับมาคุณแม่กลับมาทำงานจะมีโอกาสได้เห็นแบบอุ้มลูกขึ้นไปแบบ ร้องด้วยไหมคะเพราะคุณแม่ก็ทำงานไว
นั่นน่ะสิ
แล้วจริง
แล้วแต่แล้วแต่ลูกกันแล้วแต่สามีละกันหมายถึงว่าก็เดี๋ยวดูว่าเขาชอบไหม
เออ
ไลออนคิงนี่พูดไลออนคิง
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วแล้วแต่ลูกแล้วแต่สามีคือใจจริงคืออยากจะอยาก
อยากอยากจะเอาลูก
ใช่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  แพทไปอ่านข้อความมาเขาบอกว่าแบบอย่าปรับตัวเข้าหาชีวิตลูกให้ลูกปรับตัวเข้าหาชีวิตเรา
ดังนั้นต้องขึ้นเวทีได้
เพราะเห็น ฝรั่งเขาแบบเล่นทรงเล่นเซิร์ฟไปไปกันเขาก็เอา
เออ
อ่า
ลูกไปเขารู้สึกว่าจริงๆมันก็ดีเพราะว่าเขารู้สึกว่าชีวิตของพ่อกับแม่หรือชีวิตของคนที่เป็นแฟนกันคู่รักอะยังต้องอยู่ไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นแม่ก็ยังต้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นลูกก็ต้องขึ้นเวทีได้
ลูกก็จะต้องขึ้นเวทีเป็น
เออ
ถามถามถามคุณพ่อ
ถาม ถามเพื่อนหรือยัง
ถามเพื่อนถามคุณสามีหรือยังว่าไอทีเรา
ตอนนี้ เขาตามใจเราแหละ
อ่า
อ๋อ
แหละ
อันนี้มีแจ้งเพื่อนยังครับว่าจะต้องช่วยเลี้ยงลูกเราด้วย
เออรู้ยังเนี่ย
หา ยังได้ยังได้
เลี้ยงได้
เอ้ยเออ
คือแต่เขาน่ารักกันมากๆเลยค่ะคือแบบตั้งแต่พอรู้ว่าแพทแบบแพทไม่น้องเนี่ย
เออ
ครับ
ค่ะเขาก็ก็คือเหมือนแทบจะใช้รถตู้คนเดียวไปเลย แล้วก็
หรอ
หลังจากที่คลอดเขาก็บอกว่ามีสองคันไปเลยแล้วแพทก็จะเธอจะปั๊มนมปั๊มนมอะไรเธอก็ไปเลยอีก
โอ้
เขาก็เหมือนกับอย่างที่บอกคือจริงๆพี่นัทสองคนนี้ก็คือเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วอะรู้จักกันมาเกินยี่สิบปีแล้ว แล้วท้องด้วยกันท้องด้วยกัน
หรือในหรือในแง่หนึ่งเพื่อนไม่อยากจะไปยุ่งหรือไปแบบไม่ไปช่วยอะไรเลย
ไม่ได้เขาบอกว่าอะไรรู้ป่าวบอกว่าพวกเขาไม่ได้เขินหรอก
ว้า ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเขาพี่สองพี่สามน้องสาวก็แบบ
อ่า
อ่า
ก็ท้องแล้วพร้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าแพทจะเขินเลยไปไปไกลๆไปอยู่ไปอยู่ที่สงบสงบอะไรเงี้ย
อ่า
เออ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
นะคะขอบคุ
ค่ะพี่
ะ
ณค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ง่ายนะคะพี่แอน